ที่พักเช็คอินได้ตั้งแต่บ่าย 2นี่5 โมงแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โห นี่เลยนี่คือปากทางเข้านะครับสถานที่ที่เราจะไปพักกันวันนี้เกลียดถุงนี้ที่สุดเลยอ่ะเหมือนจะมาเดินบิณฑบาต โคตรเจ๋ง สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแล้ว5 โมงตรงเป๊ะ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 เลย ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปเข้าที่พักนะครับ ที่ผมจะมาพักที่จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่าเวลาที่บิ๊กไบค์มาออกทริปนะครับเขากินหรูอยู่สบายกันหรือเปล่านะครับเราพักกันยังไงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์นำอยู่นะฮะแล้วก็ เป็น ADV 350 อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็สองข้างทางก็อุดมไปด้วย ป่าไม้ <laughs> ไม่ใช่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับเพราะว่าไม่มีเขานะครับมีแต่ป่าไม้แล้วก็แดดอาทิตย์ที่ส่องลงมาอย่างรุนแรง ขับย้อนแดด เฮ้ยเดี๋ยวด็อกเตอร์พาเราไปไหนเนี่ย ยังไงครับยังไงครับด็อกเตอร์ขับตามรถน้ำมันยังไงครับ น่าจะแซงยากอยู่นะเพราะว่าวิ่งเลนเดียวด้วย แล้วรถน้ำมันน่าจะ2 คันมั้งข้างหน้า ไปไหนครับด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ครับหยิบโทรศัพท์มาดูปุ๊บสรุปเป็นไง ผิดทางใช่ไหมผิดทางใช่ไหมผมว่าผิดทางชัวร์ที่พักเช็คอินได้ตั้งแต่บ่าย 2นี่5 โมงแล้ว <laughs> โอ้ shit ว้าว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 โอ้ยไส้กูสะเทือนหมดเลยเวน สรุปว่าเราไปพักกันนอกเมืองใช่ไหม นอกเมืองไม่ว่าหลุมเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ ด็อกเตอร์ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยใช่ว่ะ เฮ้ยโอ้โห นี่เลยนี่คือปากทางเข้านะครับสถานที่ที่เราจะไปพักกันวันนี้โคตรดี เขียวขจีสุดๆแต่ถ้าหลุดโค้งมาก็ กินหญ้านะ โค้งดี โค้งดีก็รอด โค้งไม่รอดก็กินหญ้า โอ้โหแล้วพรุ่งนี้ต้องขับออกมาคนเดียวด้วยนะเปล่าเปลี่ยวหัวใจสุดๆไปเลย โอ้โหโคตรดี คือผมรู้แค่ชื่อสถานที่ที่พักนะครับว่าชื่ออะไรเป็นโฮมสเตย์กัลยาณมิตรอะไรสักอย่างนะครับที่ผมจะมาพักในวันนี้แต่ไม่รู้ว่าแบบเข้ามาแล้วก็จะเป็นวิวทุ่งหญ้าขนาดนี้เลยนะฮะ นี่เรานอนกันในทุ่งหญ้าสาลีกันเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โหแล้วเข้ามาลึก เข้าไปลึกขนาดนี้เลยเหรอ เข้าไปถึงไหนเนี่ย พอเห็นวิวอย่างนี้ผมค่อยรู้สึกเหมือนผมมาต่างจังหวัดจริงๆหน่อยนะครับตอนแรกแบบขับอยู่ในตัวเมืองสระบุรีนะครับค่อนข้างจะเหมือนแถวๆแบบ เขาเรียกอะไรนะ นครปฐม นะครับอยู่แถวๆสาย1สาย2อะไรประมาณนี้นะฮะ พอมาตรงนี้ดูเป็นต่างจังหวัดขึ้นมาทันที โอ้โหวิวทุ่งหญ้าบาเล่สุดๆ จะมีน้องหมาโผล่มาตัดหน้าไหมเนี่ย ชึบ ใช่ไหมเนี่ย ด็อกเตอร์พาเราไปไหนวะเนี่ยนี่เข้ามาลึกมากแล้วนะ เข้ามาแหล่งชุมชนด้วย เข้ามาแหล่งชุมชนคนเพียบ โอ้ย วันนี้ที่เป็นที่มาออกทริปกันวันนี้นะครับคือแบบคันหนึ่ง800คันหนึ่ง600คันหนึ่ง300คือมาด้วยกันได้นะ ขับแบบสบายๆเลยนะครับชิวๆเรื่อยๆ อ่ะถึงแล้วเหรอถึงยังถึงยังถึงยัง ถึงยังเนี่ย ไหนวะ ไม่เห็นมีตรงไหนที่เป็นเหมือนสถานที่ที่ผมจะนอนได้เลยนะฮะ เราจะนอนกันในน้ำไม่ได้นะครับ ยังไม่เจอน้องหมานะแต่เจอน้องไก่ ชอบอะวิวสองข้างทางเป็นแบบ ทุ่งหญ้าบาเล่มากๆฮะถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ โอเคพี่ นึกว่าด็อกเตอร์จะพาเรามาหลงแล้วนะครับแต่ว่าโอเค มาถึงจนได้นะจ๊ะ My Friend Cafe Homestay กัลยาณมิตร โอ้ยทางลูกหลัง นี่คือสถานที่ที่เวลาผมออกทริปแล้วผมก็ จะมาพักกันเป็นสถานที่แบบนี้เลยนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห ลื่นอ่ะ ดึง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  ที่จอดรถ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  จอดไหนพี่ จอดตรงนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ลองขี่เข้าไปดูหน่อยน้องมีป่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปส่องกันว่า มาถูกที่หรือเปล่า อันนี้คือ My Friend Cafe ตึ๊ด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 ที่จอดรถที่จอดรถ อ๋อใช่นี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 ่ โอเคที่จอดรถอยู่นี่ คือบ้านที่อยู่ในนี้หลายๆหลังนะครับก็คือพวกกันนี่แหละครับมา แล้วก็ ทำการเช่าไว้แล้วเรียบร้อย นี่แน่ จอดตรงนี้เลย นี่นะครับก็เรามาถึงสถานที่ที่พักของเราแล้วนะครับวันนี้เราพักกันที่เขาชื่อเลยนะโฮมสเตย์กัลยาณมิตร ขับมาร่วมๆ200 โลเพื่อมาพักที่นี่ครับนี่พามาดูวิวหลังบ้านก่อนเลยโคตรเจ๋ง นี่นะครับอันนี้คือวิวหลังบ้านครับโหตรงนี้เอากล้องมาถ่ายน่าจะสวยป่ะ โคตรเจ๋งเลย วิวสวยครับวันนี้เรานอนกันริมทุ่งเลยนะนอนอยู่งูเห่าฉกขา ปัง โอ้ย โคตรเจ๋ง ธรรมชาติจัด นี่นะครับสำหรับเพื่อนร่วมทริปเราวันนี้นะ ดูเขาแบกมาแบบจริงจังมากเลยนะ เกลียดถุงนี้ที่สุดเลยอ่ะเหมือนจะมาเดินบิณฑบาต เรียบร้อยหลับไปแล้วหนึ่ง นี่นะอันนี้คือที่ที่ผมจะพักนะครับอ๋อแต่น้องที่พักด้วยกันหลับไปแล้ว นี่ โอ้ที่พักมืดตับเลยใช้ได้ใช้ได้ โหอยากอาบน้ำมากนะจ๊ะตอนนี้อันนี้เปิดได้ปะ เปิดไงวะ เฮ้ยเจ้า เปิดได้เปิดได้ หลังบ้านนะครับ เปิดออกมาได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเปิดออกมาทำไม เปิดมาเพื่ออะไร เปิดออกมาเพื่ออะไรครับนี่ ประตูไม้ด้วยก็โอเคนะ อยู่ได้ชิวๆสบายๆนะครับ นี่นะครับอันนี้คือบ้านพักที่ผมพักนะครับแล้วก็พอออกมาจากบ้านพักนี่ดู วิวกินหรูอยู่สบายไหมล่ะครับโคตรแจ่มเลยนี่ครับอันนี้เดี๋ยวทางทีมของผมนะครับเราจะไปทานข้าวกันที่เรือนบ้านกัลยาณมิตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกด like กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอไปทานข้าวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ